สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อ เก้า สิ่งที่คนฉลาดชอบทำทุกวันแต่คนโง่ไม่ชอบทำ บทนำ ในชีวิตของคนเราทุกคนต่างมีเป้าหมายที่ต้องการประสบความสำเร็จ ในชีวิตแต่สิ่งที่สำคัญคือการใช้เวลาในแต่ละวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด คนฉลาดมักมีพฤติกรรม ที่ช่วยส่งเสริมให้พวกเขาสร้างคุณค่า และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บางคนอาจมองว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นเรื่องยุ่งยาก หรือเสียเวลาหากเราศึกษาพฤติกรรม และกิจวัตรของคนที่ฉลาดเราอาจจะเห็นแนวทางที่สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจ ยี่สิบ พฤติกรรมที่คนฉลาดชอบทำในชีวิตประจำวันแต่คนที่มองโลกแคบหรือไม่ใส่ใจอาจมองข้ามไป หนึ่ง การอ่านหนังสือทุกวัน คนฉลาดเข้าใจว่าความรู้คือพลังพวกเขามักใช้เวลาทุกวันเพื่ออ่านหนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสือพัฒนาเติมหนังสือวิชาการหรือบทความออนไลน์เพื่อเติมเต็มความรู้และเปิดมุมมองใหม่ๆ ในขณะที่บางคนอาจมองว่าการอ่านหนังสือเป็นเรื่องน่าเบื่อคนฉลาดกลับมองว่าการอ่านคือการลงทุนระยะยาวในตัวเอง ตัวอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลกอ่านหนังสือวันละ ห้าร้อย หน้า ในช่วงเริ่มต้นอาชีพ และยังคงมีนิสัยรักการอ่าน จนถึงปัจจุบัน สอง การวางแผนงานล่วงหน้า การจัดการเวลาเป็นสิ่งสำคัญยอคนฉลาดมักใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อวางแผน กิจกรรมต่างๆ อย่างรอบคอบเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่ต้องทำได้รับการดำเนินการอย่างเหมาะสม ในขณะที่คนทั่วไปมักทำงานแบบไม่มีแผนคนฉลาดจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและจัดลำดับความสำคัญ ตัวอย่าง เอลอน มัสก์วางแผนการทำงานรายวันเป็นช่วงละ ห้า นาที เพื่อให้เขาสามารถบริหารเวลาของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ฝึกฝนทักษะใหม่ๆ คนฉลาดไม่เคยหยุดเรียนรู้พวกเขามักทดลองหรือฝึกฝนสิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาความสามารถของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาการเขียนโปรแกรมหรือการฝึกทำอาหารใหม่ๆ ในขณะที่บางคนมองว่าการฝึกฝนเป็นเรื่องเสียเวลาคนฉลาดกลับมองว่านี่คือการสร้างโอกาสให้ตัวเอง ตัวอย่าง มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเรียนภาษาจีน จนสามารถสื่อสารได้ในระดับดีเพราะเขามองว่านี่คือทักษะที่จะช่วยเปิดโอกาสทางธุรกิจ สี่ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ คนฉลาดรู้ว่าร่างกายที่แข็งแรงส่งผลโดยตรงต่อสมองที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายทุกวันไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเล่นโยคะหรือการเดินเพียง สามสิบ นาที ตัวอย่าง ริชาร์ด แบรนสัน เจ้าของเวอร์จินกรุ๊ปกล่าวว่าการออกกำลังกายช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเขาถึงสองเท่า ห้า การตั้งคำถามและหาคำตอบ คนฉลาดมักไม่ยอมรับข้อมูล โดยไม่มีการตรวจสอบ พวกเขามีความอยากรู้อยากเห็นและมักตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อหาคำตอบ และความจริงในขณะที่บางคนอาจพอใจกับข้อมูลเพียงผิวเผินคนฉลาดกลับขุดลึก และหาข้อมูลเพิ่มเติม ตัวอย่าง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวว่าความสำคัญของเขาไม่ได้อยู่ที่การมีคำตอบทุกคำตอบแต่การตั้งคำถามที่ถูกต้องคือสิ่งสำคัญ หก การฟังมากกว่าพูด คนฉลาดเข้าใจว่าการฟังคือทักษะที่ทรงพลังพวกเขาใช้เวลาในการฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากกว่าที่จะพูดสิ่งที่ตัวเองรู้เพื่อเรียนรู้มุมมองใหม่ๆ และปรับปรุงตนเอง ตัวอย่าง สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวว่าการฟังช่วยให้เขาเข้าใจความต้องการของลูกค้า และพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ได้ดียิ่งขึ้น เจ็ด การเขียนไดอารี่หรือจดบันทึก การเขียนบันทึกช่วยให้คนฉลาดสามารถสะท้อนความคิดและประสบการณ์ในแต่ละวันพวกเขาใช้วิธีนี้ในการเรียนรู้จากความผิดพลาดและวางแผนสำหรับอนาคต ตัวอย่าง ลีโอนาร์โด ดาวินชีมีนิสัยการจดบันทึกทุกอย่าง ตั้งแต่ความคิดสร้างสรรค์ จนถึงการทดลองทางวิทยาศาสตร์ แปด การเลือกคบคนที่มีพลังบวก คนฉลาดเลือกคบเพื่อนหรือคนรอบตัวที่ส่งเสริมพวกเขาไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจ การให้คำแนะนำ หรือการเป็นตัวอย่างที่ดีในขณะที่บางคนอาจยอมทนอยู่กับคนที่ฉุดรั้งชีวิต ตัวอย่าง บิล เกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์ต่างกล่าวว่า มิตรภาพของพวกเขาช่วยส่งเสริมให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จมากขึ้น